สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยายแอร์ in Belgium เนาะ มีคนมาถามว่า เจ้ามาเมืองนอก เจ้ามีเงินมาบ่ มาเฮ็ดวี มากับผัวน่ะแหมจ้ะ ยายแอร์ก็จะบอกว่า สัตย์จริง มีเงินติดอยู่ 20 บาท ในกระเป๋า <laughs> มีเงินอยู่ 20 บาทอีหลีจ้ะ บ่ได้ถือเงินมาเลย ไม่ได้ถือเงินมาเลย เพราะว่ามานี่แฟนจ่ายให้ทุกอย่างไหม คือแบบแฟนบินไปรับไหม แฟนบินไปรับ แฟนบินไปรับ แล้วก็ตอนที่จะมาก็คือเขาก็จะไปเลี้ยงข้าว มีรูปในเฟซอยู่ที่เอาลงอะ ไปเลี้ยงข้าว มีป้า มีน้า มีอะไรหลายคน ลูกเนาะ ลูกก็สองคน ป้า แม่ น้า ไอ้ตัว แปดเก้าคนเขาไปกิน เขาก็นั่น แล้วก็เอาให้ตังค์อะไรแม่ ให้แม่ แล้วเขาก็มา ไม่มีตังค์สักบาทเลย แล้วทีเนี้ย พอ ก็คือไปไหนไปด้วยกัน แต่ว่าคือเรา ถ้าอย่างกรณีของยายแอร์เนี่ยเนาะ เหมือนกรณีของค่อยเนี่ย คือค่อยคบกันมานาน 9 ปี 9 ปีกว่าไง มันก็เลยเชื่อใจว่า เขาคงไม่เทเรา ก็คงไม่ทิ้งไม่อะไรเราอย่างนี้ คือแบบค่อยก็ไว้ใจแฟนค่อย ก็คือถึงจะมาด้วยกันได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นที่เขาถามว่า แฟนจะให้มานี่ เราควรจะมีเงินติดตัวไหม เราต้องมีเงินเท่าไหร่ ก็ที่หลายคนบอกค่ะ ก็ที่หลายคนบอกที่ว่า เราต้องมีเงินสำรองไว้ มีเงินสำรองไว้ ต้องมีเงินสำรองไว้ มีเบอร์ฉุกเฉิน มีเบอร์ฉุกเฉิน มีเงินสำรอง เผื่อเขาเทเรา เราจะได้มีที่ไป มีค่าแท็กซี่ไปสนามบิน เพราะว่าถ้าอย่างมาเบลเยียมมันมีตั๋วไปกลับอยู่แล้วนะ เราจะมีเงิน เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยน สมมุติว่าไปแล้วคือมีเรื่องกับแฟน เขาไล่เรากลับ มันมีหลายคนนะคะที่แบบโดนไล่กลับไปแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็คือโดนไล่กลับ แล้วทีนี้ตั๋วสมมุติว่า คือวีเยี่ยมเนี่ย มันจะระบุอยู่แล้วว่าเราไปวันที่เท่านี้ เราจะไปอยู่กี่วัน เราขอไป 90 วันเนี่ย เราขอไปวันนี้ เราจะกลับวันนี้ มันจะระบุในตั๋วอยู่แล้ว ถ้าเราจะเปลี่ยนอะ มันต้องเสียเงิน มันต้องเสียเงินนะคะ มันไม่ได้เปลี่ยนฟรีนะ คิดว่าไม่ได้เปลี่ยนฟรีหรอก มันต้องเสียเงินค่าเปลี่ยนหรอก แล้วทีเนี้ย มันจะมีค่าธรรมเนียมเนาะ เราก็คือต้องเผื่อเงิน แต่ว่ากรณีของค่อย อันนี้คือเขาถามกรณีของค่อย คือค่อยไม่มีเลย สัตย์จริง ค่อยเป็นคนถือศีลไม่มี ค่อยไม่ได้มีเงิน มีอยู่ 20 บาท ในบัญชีก็มีอยู่เท่าไหร่ มันคือไม่พอค่านั่นนี่เนี่ย แต่ว่าเราอยู่กันมานาน เราคบกันมานาน เพราะว่าแฟนยายแอร์นี่ แฟนค่อยนี่เป็นคนส่งรายเดือนให้ค่อยอยู่แล้ว ผ่อนรถให้ค่อย ผ่อนรถให้ค่อยก็เดือนละ 7,000 กว่าอยู่แล้ว แล้วก็ให้รายเดือนค่อยทุกเดือนอยู่ไง เพราะว่าแฟนเนี่ยรับผิดชอบชีวิตค่อยอยู่แล้ว ค่อยก็เลยแบบไว้ใจแฟน แล้วแฟนค่อยเป็นคนใจดีมาก เป็นคนใจดีคือแบบคบกันมาเนี่ย9 ปีนี่9 ปีกว่า ไม่เคยทะเลาะกับแฟนเลยนะคะสัตว์จริงเราไม่เคยทะเลาะกัน ไม่เคยขึ้นเสียงไม่เคยแบบงอนกันมีปัญหาไม่เคย กับแฟนนี่ไม่เคย อุ้ยมีอยู่ครั้งหนึ่ง ถ้าว่าไม่เคยนี่มีอยู่ครั้งหนึ่งหรอกอันนี้แบบ จับได้ว่าเพื่อนแบบ ว่าจะมาน่ะเอออันนี้ไว้เล่าใน EP ไว้เป็นคอนเทนต์ค่อยแหละเคยมีอยู่ครั้งเดียว แต่ว่าไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรนะคะ มีอยู่ครั้งเดียวแหละ ตั้งแต่คบกันมาก็คือกับแฟนเนี่ย ไม่นั่นแต่ว่า ถ้ายิ่งแบบว่าใครรู้จักกันน้อยๆนะคะ รู้จักกันน้อยๆแล้วมานะ ต้องมีนะคะ ต้องมีเงินมีอะไรสำรองไว้นะต้องมีสำรองไว้ ต้องมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเรานะเผื่อมันเกิดอะไรขึ้น เกิดเขาตีเขาไล่หนีเพราะว่าฝรั่งเวลาเขาไปหาเราที่บ้านน่ะ มันไม่เหมือนกับที่เรามาอยู่เด้ มันไม่เหมือนนะ มันไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างเขาไปหาเราเนาะเขาจะอยู่กับเราเต็มที่เพราะว่าเขาลางานไป เขาลางานไป เขาไปใช้ชีวิตอยู่กับเราเนาะเขาก็จะ คือเขาไม่ได้ทำงานแต่ว่าพอมาอยู่จริงๆชีวิตเขาต้องทำงานเนี่ย เขาต้องทำงานนะ เหมือนอย่างของค่อยเนี่ย คือจะมาอยู่อย่างนี้ค่อยจะมาเรียนรู้ว่าชีวิตแฟนเขาทำยังไง เพราะว่าอันนี้ก็บอกแฟนเลยว่าเธอทำตัวตามปกติเลยเคยไปเธอไปของเธอเลยแล้วซึ่งแฟนของยายแอร์ก็จะทำอย่างนั้นเหมือนกัน คือเขาจะให้มาดูว่ายายแอร์รับ คือรับตรงนี้ได้ไหมว่าชีวิตเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ step step อย่างนี้นะ เธอรับฉันได้ไหม เธอต้องมาใช่อยู่กับฉัน เพราะว่าอย่างแฟนยายแอร์เขาไม่มีแผนไปอยู่ไทยนะคะ แล้วแบบว่าเขา ตอนเกษียณนี่ก็ยังคือตอนนี้นะเขาก็บอกว่าเขาไม่อยู่ไทยเนี่ยเขาต้องอยู่ยายแอร์ต้องมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เพราะว่าแฟนเนี่ยเขาห่วงพี่สาวเขาด้วยเขามีพี่สาวคนเดียวเขามีกันแค่สองคนพี่น้อง ก็คือเขาให้เรากลับไทยได้กลับไปกลับมาอะไรอย่างนี้เขาไม่ว่าแต่ว่าเขาอ่ะเขาบอกว่าถ้าเขาเกษียณเนาะถ้าเขาเกษียณ คือตอนนี้เขา56เขามีแผนว่าเขาจะเกษียณ โอ้ย65 65ไม่งั้นก็66เขาจะทำงานได้ถึง67ไง แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอยากทำคือตอนนี้นะที่เขาพูดไว้แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเมื่อเขาเกษียณแล้วเขาแก่เกินไปที่เขาจะไปเริ่มเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเขาบอกว่า เขาจะอยู่ตรงนี้ดีกว่าเขาก็เลยจะให้มาอยู่นี่ เขาก็เลยให้ยายแอร์มาอยู่นี่ซึ่งเขาก็ถามว่ายายแอร์รับได้ไหมก็ได้ เพราะว่าอยู่นี่มันไม่ปวดหัวค่ะ อากาศก็ดี มันไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรสบายใจไม่มีอะไรมาวุ่นวายชอบอยู่ได้ แล้วก็กับครอบครัวแฟนก็ดี ครอบครัวหมายถึงว่าพ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่เขาก็ดี เพราะว่าแฟนเขาไม่เคยมีครอบครัวเขาไม่เคยแต่งงานอะไรมาก่อนนะคะเขาเป็นหนุ่มโสด พี่สาวเขาก็ดีซึ่งพี่สาวก็อยู่คนละบ้าน แล้วบ้านแฟนก็มีที่มีทางแยก็ชอบก็เดินไปสวนไปอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ ดีแอร์ก็อยู่ได้คิดว่าอยู่ได้ไม่มีปัญหาแล้วกับแฟนเรา เราอยู่ที่ไหนเนาะ กับผัวเรากับแฟนเราเราไม่ทะเลาะกันมันอยู่แล้วสบายใจเนี่ย คือการเงินอะไรกับยายแอร์เขาก็ไม่ขี้เหนียวไม่อยากกินอะไรแฟนก็ซื้อให้อยากไปไหนแฟนก็ไม่เคยว่าไหมมันก็สุขสุดๆแล้วแบบขนาดบ้านเขาเป็นคริสต์นะเราสวดมนต์เขาได้ยินเขาก็ไม่ว่า ป้ามาม่าก็ไม่เคยว่าเอาพระพุทธรูปมาอยู่ในบ้านเนี่ย ตั้งหลายองค์เขาก็ไม่เคยว่าซึ่งแบบ มันก็เป็นวาสนาค่อยแม่ค่อยคิดได้สำหรับค่อยแบบว่า ชีวิตค่อยเขาไม่ได้ต้องการแบบว่าโก้หรือแบบไฮโซที่ค่อยไม่ชอบแบบนั้นซึ่งค่อยเป็นคนปฏิบัติธรรมเนาะอันนี้ค่อยก็ว่ามันก็เกินฝันค่อยเลยแม่งานบ้านก็ไม่ได้ทำแม่ขนาดงานบ้านเขาก็ยังจ้างคนมาทำให้ก็เลยว่าเอ้า ก็ดีขนาดนั้นเถอะอะไรก็ไม่ได้ทำกับห้องกับข้าวมีแต่ปู่ทำก็มีแต่ปู่ทำมีอะไรทำอะไรไม่ได้จ่ายไม่ได้อะไรสักบาทไม่ได้ผัวสักบาทมีแต่รับมีแต่รายรับซึ่งค่าใช้จ่ายผัวก็มีแต่ เนี่ย กับค่อยคนเดียวเพราะว่า ปู่อะไรนี้เขาก็ไม่ให้ออกไม่ให้อะไรเลยเขาก็ใช้ของเขาเขามีเงินเดือนอะไรของเขาเขาไม่ได้มาสนเงินเดือนลูกชายเขาไม่เคยว่าก็คืออยู่ด้วยแล้วสบายใจ เพราะฉะนั้นอันที่ถามว่าตอนค่อยมากับแฟนเนี่ยค่อยได้ถือเงินที่กระเป๋าไม่มี20 บาทสัตว์จริงแล้วก็มีเหรียญแค่นั้นแบงค์ร้อยแบงค์อะไรไม่มีเลย มันไม่ได้กดมาเลยแม่ก็คือไม่มันไม่ได้ใช้เงินไทยตอนมาน่ะตอนมาถึงสนามบินแล้วมันก็ไม่มีก็เลยก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็เลยไม่กด ก็เลยไม่ได้กดนะคะอันเป็นว่าค่อยไม่มีเงินมาเนาะแต่ว่าคนอื่นไม่แนะนำนะ อันนี้ค่อยรู้จักกันนานเด้อ9 ปีแล้ว10 ปีแล้วได้ค่อยรู้จักกันนะค่อยอยู่ด้วยกันนะ ค่อยก็เลยไว้ใจแฟนค่อยได้เอานะคะตามนี้นะคะ